ราศีกรกฎในเดือนกรกฎาคม
ราศีกรกฎสิ่งที่เด่นสำหรับเดือนนี้ ความรัก
ดีใจด้วยค่ะ
คนที่มีคู่แล้วมีแฟนแล้ว
ค่ะ
มีเกณฑ์จะไปเที่ยวด้วยกัน
น่ารัก
ออกทริปด้วยกัน หรือคนที่กำลังจีบจีบกัน หรือเพิ่งตกลงเป็นแฟนกันก็จะได้สร้างสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นยิ่งยิ่งขึ้น
ชุ่มฉ่ำนั่นแหละ
สำหรับเดือนนี้
ทำไมต้องพูดช้าๆเพราะว่ามันดีใช่ไหมคะ เอออันนี้เป็นเรื่องดี
พูดด้วยความดีใจด้วยไม่ใช่หมั่นไส้
<laughs> ก็คือมีความสุขนั่นแหละเดือนนี้
ส่วนคนโสด มีเกณฑ์ที่จะเจอซ้อน คนโสดมีเกณฑ์พบความรักซ้อน เราอาจจะชอบอีกคนนึง
อ่าฮะ
แต่เพื่อนเขามาชอบเรา มันจะเป็นความรักซ้อนที่อึดอัดที่ทำอะไรไม่ได้ที่แบบแสดงออกได้ไม่ชัดเจน
เราชอบคนนี้แต่นั่นดันมาชอบเราเราไม่ชอบเขาเปิดใจหน่อยไหมอะเปิดใจไปดูคนที่ชอบเราหน่อยไหม
แต่จะพูดก็ไม่ได้ เพราะว่าเขาเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเพื่อนกันเขารู้กันเองไหม
มันมีเกณฑ์ความอึดอัดในความรัก หรือไม่ก็ไปแอบชอบคนที่เขามีเจ้าของแล้ว แล้วเราก็แสดงออกไม่ได้
Oh no
เราก็จะต้องมีความอึดอัดหัวจิตหัวใจ
อ่ะอันนี้คือคนโสด
ก็ถนอมหัวใจตัวเองให้แข็งแรงแล้วก็อยู่ในมุม safe zone ตัวเองเนาะ
เออคือจริงๆถ้าเขามีแฟนอยู่แล้วก็อย่าไปยุ่งกับเขาเลยค่ะบาปกรรม
บางทีบอกให้เลิกชอบคงเป็นไปไม่ได้ แต่ก็แค่อยู่ในขอบเขต
ของความปลื้มของความปลื้มว่าอ๋อคนนี้น่ารักจังเลย
ในความถูกต้องหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เนาะเนาะก็คือสรุปเรื่องความรักที่เด่นในเดือนนี้ก็คือคนที่มีคู่เนี่ยจะชุ่มชื่นมากก็จะพากันไปเที่ยวนั่นนี่นู่นสำหรับใครที่เริ่มต้นใหม่ก็คือยิ่งชุ่มชื่นเข้าไปอีกเพราะว่าช่วงโปรโมชั่นก็คือแบบตอนนี้จัดเต็ม 100% ใช่ไหมคะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วก็คือจะได้ท่องเที่ยวมี plan ทำอะไรน่ารักน่ารักกัน
กระชับความสัมพันธ์
ส่วนคนที่เป็นโสดก็คือถ้าเกิดว่ามีรักที่แบบเป็นสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้างงๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็ถอยออกมานิดนึงแล้วก็มองซ้ายมองขวาหน่อยว่าเอ้ยเอาไงดีอะอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอาจารย์
ประมาณนั้นเลยค่ะ
โอเคค่ะนี่คือเรื่องความรักนะคะส่วนเรื่องการงานและการเงินล่ะคะ
การงานเดือนนี้มีงานเข้ามาให้รู้สึกกระชุ่มกระชวยนิดนึง หายใจหายคอคล่องขึ้นมานิดนึง
อืม
ไม่ได้เยอะมาก
อืม
แต่ก็ทำให้รู้สึกว่าไม่สิ้นหวังซะทีเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือไม่ได้เงินพิเศษจากโปรเจกต์ใดๆพิเศษมาใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ เหมือนกับว่าถ้าคุณมีธุรกิจส่วนตัวทำธุรกิจค้าขายนู่นนี่เดือนที่แล้วอาจจะซบเซาแต่เดือนนี้หายใจหายคอโล่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดีขึ้นของก็แบบไม่ล้นสต็อกเหมือนเดิมอันนี้ก็คือเป็นการงานกับการเงิน
ใช่ค่ะ
แล้วมีปัญหากับผู้ใหญ่มีคนเข้ามาช่วยเหลือมีอะไรบ้างไหมคะ
ไม่มีแต่เดือนนี้ก็อาจจะต้องทำงานแล้วก็ อาจจะต้องเหนื่อยเรื่องนู้นเรื่องนี้นิดนึงแต่มันไม่ได้เงินทั้งหมดเท่านั้นเองแต่ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินเข้ามาให้เรารู้สึกหายใจโล่ง
เป็นกำลังใจ นะอ่ะส่วนอุบัติเหตุกับสุขภาพค่ะ
อุบัติเหตุไม่ได้เห็นว่าตัวเองจะเกิดอุบัติเหตุแต่เห็นว่าบริวารของตัวเองบริวารที่ว่าอาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงก็ได้สุนัขแมวอะไรพวกนี้หรือเป็นคนใกล้ชิดคนที่เป็นบริวารลูกน้องอะไรพวกนี้ค่ะอาจจะมีเกณฑ์ได้รับอุบัติเหตุทำให้เราต้องเสียเงินตรงนั้นเพื่อไปช่วยเพื่อไปจ่ายเรื่องอุบัติเหตุ
อือฮึ
แต่ตัวเราเองไม่ได้โดน
อืม ตัวเราเองโอเค
ตัวเราเองโอเคแต่เรามีเกณฑ์เสียเงินเกี่ยวกับอุบัติเหตุ
คือ บริวารในที่นี้หมายความว่าคนใกล้ชิดด้วยเนาะ
คนใกล้ชิดค่ะ
ค่ะ
อาจจะเป็นลูกน้องบริวารหรือสัตว์เลี้ยงก็ได้
อืมอันนี้ก็คือเรื่องอุบัติเหตุส่วนสุขภาพของเราเองไม่มี
สุขภาพ ไม่เห็นว่ามีอะไรน่ากังวลคนที่เป็นโรคประจำตัวเดิมๆก็ไม่ได้กำเริบอะไรก็ยังคงเป็นแบบยังมีอาการให้กวนใจอยู่แต่โรคใหม่ๆอะไรใหม่ๆไม่มี
ไม่มีไม่ได้เข้ามาแทรกแซงโอ้ก็ดีนะจริงๆว่าไม่ก็ดีนะ
แต่ก็มีนิดนึงตรงนั้นไงคะที่จะต้องเสียเงินด้วยอุบัติเหตุ ของคนอื่นอะไรเงี้ย
ของคนอื่น แต่อันนั้นก็คือถ้าเป็นบริวารของเราหรือคนใกล้ชิดของเราก็
เราก็ต้องดูแล
ต้องดูแลอยู่แล้วว่ามันก็ไม่มีใครอยากเกิดอุบัติเหตุหรอกเอาจริงๆมันเป็นอุบัติเหตุอะเนาะหมดแล้วนี่แสดงว่าเดือนนี้กรกฎดีเหมือนกันนะคะ
ก็ไม่ได้เลวร้ายนะคะ
ถือว่าดีมากเลยเพราะว่าต่อให้เป็นเรื่องของคนโสดที่เป็นแบบงงงวยกับสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้านั้นก็ ฮอตอยู่ดีอะ <laughs> ฮอตอยู่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆในเดือนเกิดของคุณด้วยค่ะ ราศีสิงห์ในเดือนกรกฎาคมค่ะราศีนี้ต้องบอกอาจารย์ก่อนว่าแฟนคลับคริสเนี่ยมีคนเกิดราศีสิงห์เยอะมากแล้วเขาก็จะแบบว่าเจอคริสตามงานเขาบอกว่าแบบเมื่อไหร่เช็คดวงจะออกสักที
เขาก็คอมเมนต์ราศีสิงห์เยอะราศีสิงห์ราศีกุมนี่เยอะราศีธนูพิจิกก็เยอะ
ใช่แต่ราศีกุมเดือนนี้ดีมาก ราศีสิงห์ค่ะ
ราศีสิงห์นะคะ
เด่นเรื่องไหนคะเดือนนี้
สิ่งที่เด่นคือความรัก
ทำไมเด่นทำไม
เดือนนี้คนความรักเด่นเยอะ
เยอะมากเลยอ่ะดีจัง
ถ้าคนที่เป็นแฟนกันมานานแล้วยังไม่เคยพูดอะไรที่ดูตกล่องป่องชิ้นหรือดูว่าเขาเลือกเราแน่แล้วเดือนนี้มีเกณฑ์มีคำยืนยันจากคนรักเรา มีการตกล่องป่องชิ้นมีการแสดงความเป็นสถานะที่เฮ้ยให้เรามั่นใจว่าชัดเจนนะเขาเลือกเราแน่ละ
ชัดเจน ดีใจด้วยค่ะเพราะหลายคนจะรอคอยแบบบางทีอยู่ในสถานะที่แบบเอ๊ะฉันเป็นแฟนหรือฉันเป็นกิ๊กหรือฉันมีสิทธิ์ไหมที่จะโทรถามเขาว่ากลับกี่โมงอะไรอย่างเงี้ย
คลุมเครือ เช่นบางคนแบบเฮ้ยคบกันมาตั้งนานไม่เคยพาเข้าบ้าน
เอออันนี้ก็อาจจะแบบชัดเจนขึ้น สวย
สวยมาก
สวยมากอ่ะแล้วสำหรับคนโสดเลยนะคะโสด
ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ที่จะจัดสรรชีวิตความรักใหม่คือจะนั่งทบทวนความรักครั้งเก่าๆข้อเสียเราตรงนั้นตรงนี้ตรงโน้นแล้วพยายามคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวถ้าเรามีรักครั้งใหม่เราจะไม่เป็นแบบนี้
อือหือ
ซึ่งเห็นภาพว่าคนโสดคิดถึงความรักครั้งเก่าไปเจอเรื่องเก่าๆอาจจะเจอคนรักเก่าหรืออะไรแล้วทำให้รู้สึกถึงความรักเก่าแล้วมานั่งทบทวนแล้วคิดจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง
เป็นช่วงการรีวิวตัวเองแต่ถามหน่อยถามแทนคนโสดแล้วถ้ารีวิวตัวเองแล้วว่า relationship ใหม่ถ้าฉันมีฉันจะไม่ทำแบบนี้แล้วเมื่อไหร่จะมาเดือนนี้มายัง
เมื่อไหร่ เดือนนี้ยังไม่เห็นเลย
ตายแล้วเดือนนี้ก็คงต้องรีวิวตัวเองไปก่อน check box ไปก่อนนะคะ
แต่มีเกณฑ์จะมีคนมาชอบนะคะแต่ก็เป็นพวกแบบที่มันไม่ได้อยู่ ในสารระบบเราในเทสเราก็จะรู้สึกมองข้ามแต่
อืม
เราก็จะมีความรู้สึกว่า ไม่ได้เหงาหิวโหย <laughs> โหยหาเรารู้สึกเราก็ยังเป็นคนที่เป็นที่ต้องการนะแต่เราไม่ชอบแต่เราก็จะมานั่งทบทวนเรื่องตัวเองมากกว่า
อืม อืมอ่ะอันนี้ก็จริงๆก็เป็นเรื่องดีนะรีวิวตัวเอง
ก็แสดงว่าไม่ได้ทุกข์เศร้าอะไรถ้า คนเราบางทีถึงจะแบบว่าไม่มีแฟนแต่ถ้ามีคนมาชอบแล้วเราไม่ชอบเราก็จะรู้สึก
ก็ตื่นเต้น เราฮอต
ไม่เลวร้ายเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
สำหรับสุขภาพชาวราศีสิงห์เดือนนี้สิ่งที่ต้องระวังคืออาการท้องเสียฉับพลันนะคะท้องเสียอาหารเป็นพิษนะคะเพราะฉะนั้นพกยาติดตัวไว้100 คนเนี่ยประมาณ 60% เลยที่จะต้องเป็นนะคะส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าคนที่เคยเป็นไตนะคะให้ระวังเรื่องไตจะกำเริบส่วนคนที่มีการปวดหลังปวดอะไรก็พยายามไปตรวจอย่านิ่งนอนใจเพราะเดือนนี้เป็นเดือนที่ดวงชะตาของโรคไตเด่นมากสำหรับชาวราศีสิงห์เพราะฉะนั้นก็ระวังตัวเองกันนิดนึงถ้ามีอาการอะไรก็พยายามที่จะแบบไปตรวจไปเช็คอย่าเพิ่งนิ่งนอนใจนะคะส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือบางคนก็จะเกี่ยวกับระบบ ปัสสาวะการปัสสาวะอักเสบหรือไม่ก็ปัสสาวะกระปิบกระปอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอีกเรื่องหนึ่งเรื่องการงานนะคะการงานของชาวราศีสิงห์เดือนนี้ถ้าใครที่ทำธุรกิจค้าขายหรือใช้เงินหมุนเวียนที่เกี่ยวกับธุรกิจของตัวเองเกี่ยวกับการค้าขายหรือธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยเดือนนี้จะได้ งานแบบกระปิบกระปอยสมมุติเราได้วันละ 1,000 แต่เดือนนี้เราจะได้700 500 600คือแบบเข้ามาแบบกระปิบกระปอยไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเหมือนปกตินะคะ ส่วนคนที่ทำงานทั่วไปที่กินเงินเดือนนะคะก็งานเข้ามากระปิบกระปอยยังไงก็คือลักษณะที่งานที่ไม่ใช่หน้าที่ของตัวเองก็จะต้องมีคนนู้นใช้ให้ทำนู้นนิดหน่อยคนนี้ใช้ให้ทำนี้บ้างคนนู้นขอความช่วยเหลือคนนี้ขอความร่วมมือให้เราต้องไปช่วยเหลือต้องไปทำงานต้องไปออกแรงต้องไปใช้สมองช่วยกระปิบกระปอยเล็กๆน้อยๆไม่ได้เยอะมากแต่ก็ต้องไปช่วยอะค่ะต้องไปทำในหน้าที่ที่ไม่ใช่ของตัวเอง การเงิน เห็นภาพว่าจะต้องเอาเงินเก่าๆ เงินเก่าๆที่ว่าอาจจะเป็นเงินเก็บเก่าๆ หรือเงินที่ได้โบนัสมา เงินที่ได้สิ่งตอบแทนอะไรมา แล้วมีเป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำที่ได้มาก่อนหน้านี้ เก่าที่ว่าเนี่ยเดือนที่แล้วก็เก่าแล้วนะคะ ต้องไปเอาเงินตรงนั้นมาใช้ มีเหตุผลที่จะต้องเอาเงินตรงนั้นมาใช้มาจ่ายอะไรบางอย่างสำหรับเดือนนี้ ส่วนการเงินที่ได้ก็ยังได้ ถ้าเป็นค้าขายก็อย่างที่บอกได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย สำหรับชาวราศีสิงห์เดือนกรกฎานี้นะคะ บางทีก็อาจจะไม่ได้แบบดีสักทีเดียวเลย แต่ก็ไม่ได้แย่และเลวร้ายนะคะ เพราะฉะนั้นก็แค่เราใช้ชีวิตอย่าประมาทแล้วก็ประคองตัวเองไปละกัน ประคองตัวเองให้หมดเดือนนี้เดือนหน้าฟ้าใหม่ก็อาจจะดีมากๆก็ได้ สู้ๆนะคะ
สำหรับราศีกันในเดือนกรกฎาคมค่ะ
ราศีกันเดือนนี้สิ่งที่เด่นคือความรัก
ความรักอีกแล้วเหรอคะหลายราศีเด่นเรื่องความรักอ๋อโอเคเขาก็ต้องไปคู่กันไง
แต่ส่วนใหญ่ก็จะแบบบางทีก็เด่นแตกต่างกันนะคะเดือนนี้ราศีกันมีเกณฑ์จะ
อ่า
มีมือที่สาม มีเกณฑ์จะมีเสน่ห์ เดือนนี้จะมีคนต้องตาต้องใจเรา เดือนนี้จะมีคนเข้ามาทำให้เราหวั่นไหว
อืม
อันนี้ทั้งคนโสดและ คนไม่โสด
แต่หวั่นไหวแล้วจะเกิดปัญหาไหมอะสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะหวั่นไหวแล้วเกิดปัญหาไหม
อันนี้ขึ้นอยู่แต่ละบุคคล แต่หวั่นไหวแน่นอน
แล้วจะเกิดปัญหากับแฟนเราไหมอะ
ยังไม่เห็นเกณฑ์ชะตาที่ทะเลาะแตกหักหรือมีปากเสียงไม่มีค่ะ
สำหรับคนที่โสดก็ยิ่งดีเข้าไปอีก
ใช
มีมาให้เราเลือกไม่เห็นมีราศีไหนที่พูดอะไรแบบนี้เลยอะ
่ คนไม่โสดก็หนักแน่นเข้าไว้นะคะ
อ่ะต่อไปค่ะเป็นเรื่องของการงานแล้วก็การเงิน
การงานเดือนนี้เป็นการเคลียร์งาน เคลียร์งานสต็อกเก่าๆ เคลียร์งานเก่าๆที่ค้างคาไว้ หรือปิดจบงานที่เก่าๆที่ค้างคาค่ะ
อืมก็ดีไม่เห็นมีอะไรเลย
ค่ะ การเงินเดือนนี้ มีเงินที่จะต้องใช้จ่ายเยอะพอสมควร เกี่ยวกับการเรื่องที่เป็นเรื่องจุกจิกอะค่ะ ตกแต่งบ้าน ตกแต่งรถ ตกแต่งสวน ตกแต่งนู่นนี่คือเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องตกแต่ง
คือมีเหตุที่ต้องให้ทำให้แก้หรือว่าอยู่ดีๆนึกแบบ
อยากทำเอง
อยากทำอ๋อเป็นเรื่องอยากทำเอง
เช่นรถบางทีอุ๊ย อยากที่จะแบบไปทำสีรถ
อ่า
เปลี่ยนสีรถอะไรอย่างเงี้ย
มันเก่าแล้วทนมาตั้งนาน
อะไรอย่างเงี้ย
สวนเราจริงๆเราก็มีพื้นที่เยอะนะเราก็แบบน่าจะซื้อ
อยากสร้างศาลาเพิ
เอ่อ
มอยากมีน้ำตกเพิ่ม
ขนาดนั้นเลยเหรอคะน้ำตกในบ้านเลยเหรอคะ เออแต่อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ดีนะคริสว่าเป็นกิจกรรมที่ดีการงานไม่มีอะไรเนาะเรื่องแบบหัวหน้าคุณครูอาจารย์อะไรไม่มี
ใช่ ไม่ค่ะไม่
ไม่ทุกอย่างดีหมดทุกอย่างดีหมดเลยนอกจากจะมีคนมาจีบแล้วการงานการเงินก็ยังโอเคอีกต่อไปอุบัติเหตุกับสุขภาพค่ะ
อุบัติเหตุนะคะเห็นเกณฑ์ว่าให้ระวังอุบัติเหตุเกี่ยวกับน้ำเช่นเวลาเราไปเดินตามฟุตบาทหรือเดินบันไดที่บ้านที่มีน้ำตกน้ำขังน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ระวังเราอาจจะลื่นล้มหรือไม่ก็จะเป็นอุบัติเหตุที่เกี่ยวกับ
ค่ะ
น้ำพวกเนี้ยมาทำให้เราเสียหาย
ฝนตก
อะน้ำท่วมรถเราหรือเราต้องแบบเราขับรถลุยน้ำแล้วทำให้รถเราพังอะไรอย่างเงี้ยคือ
อืมอืม
หรือไม่ก็บ้านโดนน้ำขังทำให้
ต้องเปลี่ยนพื้นใหม่ทั้งหมด
เอออะไรอย่างเงี้ย
คือ ไม่ใช่อุบัติเหตุที่อาจจะเกี่ยวข้องกับตัวเราโดยตรง
ร่างกายอย่างเดียว อา
อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับของของเราที่น้ำมาทำให้เสียหาย
ทรัพย์สินก็ได้
อ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องของราศีกันนะคะ ราศีกันจริงๆก็มีแต่เรื่องดีๆนะไม่มีอะไรให้ต้องกังวลลืมอีกอย่างค่ะ สุขภาพเรา
สุขภาพอุบัติเหตุบอกไปแล้วนะคะส่วนสุขภาพทางร่างกายไม่มีอะไรมากมายค่ะมีแค่ระบบอาจจะมีการปวดหัวระบบการหมุนเวียนของเลือดการอะไรแบบนี้ซึ่งบางทีจะทำให้เรารู้สึกเพลียง่ายเหนื่อยง่ายจากการทำงานจากการที่จะต้องออกไปเจออะไรข้างนอกแค่นั้นเองแต่ก็สั้นๆกินยาหายนอนพักหาย
อันนี้อาจจะปวดหัวหรือว่าแบบวิงเวียนนี่อาจจะเรื่องของประจำเดือนด้วยนะผู้หญิงหลายคนก็เป็น
อืมได้ค่ะ
ค่ะโอเคค่ะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ